สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงความรักปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ มาถึงชาวกรกฎนะ ดูได้นะคะทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแหล่งพื้นที่ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ แต่ว่าดวงความรักวันนี้เหมาะกับคนที่มีประเด็นนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เช่นมีคนคุย มีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ ถ้าโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่ เดี๋ยวจะลงคลิปสถานะโสดกับรอรักเก่าแยกให้นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ กองแรกจะเป็นตัวตนของชาวกรกฎนะคะ กองที่สองตัวตนคนรัก บทสรุปค่ะ ไพ่สำรับคิงถือถ้วยค่ะ แต่ขึ้นกลับหัว ช่วงนี้นะคะ ในปักษ์แรกเนี่ยต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์นะคะ อาจจะมีความเซนซิทีฟมาก คิดมากนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็อยากให้คุณใจเย็นก่อน แล้วก็อย่าพยายามวิตกกังวลมากจนเกินไปนะคะ เราจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหว มากเป็นพิเศษเนาะ เอ่อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ต้องดูแลเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นกลับหัวเนาะ พลังงานคุณนะคะ มีไพ่ใบแรกเป็น The Star อันนี้ถือว่าดีนะคะ การงานเนี่ยคุณจะมีความโดดเด่นนะ ความโดดเด่นอาจจะทำให้คุณมีภาระที่มากขึ้น ก็เลยเป็นส่วนที่คุณอาจจะวิตกกังวลได้เหมือนกัน บางคนก็เวลามีการเปลี่ยนแปลงได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าเป็นจุดเด่นเนี่ยบางทีก็อาจจะคิดมากได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คุณจะเป็นอย่างนั้นนะได้รับโอกาสอะไรมา คุณอาจจะไปมองแต่เรื่องที่คุณวิตกกังวลนะแต่ว่าไม่ได้มองในสิ่งดีๆที่น่ายินดีนะคะ อันนี้เตือนไว้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณได้รับโอกาสที่ดีอ่ะคุณก็เดินหน้าต่อได้เลยเนาะ ทีนี้ The Star ในเชิงความรักก็หมายถึงความหวังนะคะ หมายถึงอนาคตที่ดีนะคะ หรือว่าการเยียวยาจิตใจนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่อาจจะเคยมีปัญหากันมาก่อน ดังนั้นช่วงนี้อยากให้คุณมีความหวังขึ้นมา แล้วก็มองโลกในแง่บวกนะคะ กับคนรักด้วยนะ พลังงานใบต่อมาค่ะ ราชินีถือถ้วยอันนี้ดีมาก ถ้าคุณควบคุมอารมณ์คุณได้ดีอะนะคะ คุณก็จะสามารถทำทุกอย่างได้ราบรื่น แล้วก็มีความสุขใจได้นะ แล้วก็ถ้าคุณเคยมีปัญหาอะไรกับคนรักเนี่ย มันก็จะมีการขอโทษและให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ตกลงกันได้นะ ใบต่อมานะคะ เป็นไพ่สี่ดาบ แต่ขึ้นมากลับหัว สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ในช่วงปักษ์แรกก็คือ ปัญหาเก่านะคะ สิ่งที่เคยเป็นอุปสรรคเก่าๆเนี่ย อาจจะวนกลับมาทำให้ไม่สบายใจได้อีก ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องความรักโดยตรง อาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ก็ ระวังได้แต่ไม่ต้องไปคิดเยอะนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นวิตกจริตนะ พลังงานใบสุดท้ายดีนะคะ แปดดาบกลับหัว ปัญหาที่มันแก้ไม่ได้นะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกมืดแปดด้านเนี่ย มันจะแก้ไขได้ในช่วงของปักแรกนี้เลยนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากนะ ก็ทั้งปัญหาครอบครัวปัญหาความรักแล้วก็ปัญหาเรื่องอื่นนะคะ ใช้ได้หมดเนาะ มาดูพลังงานทางฝั่งของคนรักของคุณบ้างค่ะ The Moon ขึ้นมากลับหัวนะคะ ถ้าเขาเคยมีความวิตกกังวลนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของเขาหรือว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้เนี่ย ในช่วงปักแรกของกรกฎาคมทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ บรรยากาศจะดีขึ้น แล้วก็ถ้าใครที่มีความลับต่อกันเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงการบอกกล่าวปรึกษาหารือกันนะคะ ในส่วนที่เคยปิดบังนะ การสารภาพผิดก็ได้นะคะ ไพ่ใบต่อมาเป็นเด็กถือเหรียญ เขาเองเนี่ยอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์อย่างแน่นอนนะคะ ถึงแม้ว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันอาจจะดูเชื่องช้าไม่ทันใจ แต่ว่าเขามีความมั่นคงและจริงใจกับคุณนะ แล้วก็ยังอยากไปต่อนะคะ พลังงานใบต่อมาเป็นราชินีถือคทา นอกจากเรื่องความสัมพันธ์จะเด่น เรื่องการงานก็เด่นเช่นเดียวกันนะคะ ช่วงนี้เขาจะมี passion ในการทำงาน มีโอกาสได้รับการมอบหมายเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็จะตัดสินใจเกี่ยวกับงานได้ดีนะคะ ในช่วงนี้จะมี passion กลับคืนมา แล้วก็ใบสุดท้ายพลังงานแปดเหรียญที่กลับหัว แต่ว่าคนรักเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบเหมือนทำบัญชีใหม่ หรือว่าจัดระเบียบการใช้จ่ายนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งสำคัญอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้จ่ายไปก่อน แต่อะไรที่ไม่จำเป็นอาจจะต้องตัดรายจ่ายไม่จำเป็น ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาสภาพคล่องได้เหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ถึงเขาจะรู้สึกดีกับคุณนะคะ อยากเอาใจคุณ แต่บางทีบางช่วงเวลานะ ในสองสัปดาห์แรกเนี่ยเขาก็อาจจะไม่มีเวลาที่จะมอบให้เรา เพราะว่าเขาก็ติดปัญหาติดภาระเกี่ยวกับงานด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเขาก็มีความโชคดีกับงานเข้ามาอย่างที่ไม่บอกนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจกันเนาะ มาดูบทสรุปค่ะ Emperor ขึ้นกลับหัวนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะมั่นคงนะคะ มันจะสมบูรณ์แบบ ให้เวลากันอีกนิดนึงนะคะ ใครรอคอย commitment มั่นหมายแต่งงาน รออีกนิดนึงนะคะ พลังงานใบต่อมาเป็นเด็กถือถ้วย ความรักดีนะคะ ต่างคนต่างมีความเข้าใจ มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะ แล้วก็อย่างที่เมย์พูดในตอนแรกเรื่องของการขอโทษให้อภัยเนี่ย สามารถเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะ นี่ไพ่ใบต่อมาก็ดีค่ะ พลังงาน The Devil ขึ้นกลับหัวแล้ว แปลว่าความโชคร้าย หรือว่าสิ่งที่ไม่ดีที่ทำให้คุณมีความขุ่นมัวในจิตใจอ่ะจะผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็รวมถึงบุคคลที่สามที่อาจจะเข้ามายุยงส่งเสริมหรือว่าเป็นตัวแปรที่ทำให้ผิดใจกัน ก็จะออกไปจากชีวิตคุณทั้งคู่ด้วยนะคะ ใบสุดท้ายหกเหรียญที่กลับหัว แต่ว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการคิดมากเนี่ยแหละ เพราะว่าในขณะที่ในความเป็นจริงแล้วความสัมพันธ์มันดีอะนะคะ คนรักก็รู้สึกดีกับเรา แต่ว่าบางทีอะการที่เราไปคิดมากเกินไป ไปน้อยอกน้อยใจบางเรื่อง ก็อาจจะทำให้เราเครียดโดยไม่จำเป็นได้ ดังนั้นอย่าคิดมาก อย่าไปคิดว่าแฟนเอาเปรียบเรา หรือว่าแฟนไม่ใส่ใจเราเวลาที่เขาไม่มีเวลาให้นะคะ ต้องตัดความคิดความกังวลที่มันไม่ได้มีอยู่จริงตรงนี้ออกไปนะ จริงๆอ่ะชาวกรกฎน่ะเป็นคนที่แฟนรักแฟนหลงมากนะคะ ใครที่เป็นชาวกรกฎจะรู้เลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารักคุณมากเพราะว่าคุณเป็นคนที่เป็นของหายากนะไม่เหมือนใครนะคะแต่คุณชอบคิดมากว่าแฟนไม่รักนะอันนี้ก็เป็นจุดด้อยๆนะคะของคุณกรกฎนะส่วนใหญ่ที่เมย์มีประสบการณ์การดูดวงมานะคะก็คือคิดมากไปเองทั้งๆที่จริงๆแล้วโชคดีคนรักเนี่ย ไม่มีทางมองคนอื่นแน่นอนนะคะ พลังงานไพ่ Oracle นะคะมี True Love นะ Very Soon แล้วก็ Children ค่ะคุณสองคนมีรักแท้แก่กันมีพลังงานของความเป็นคู่ด้วยนะคะคู่แท้ Very Soon Children ก็หมายถึงเดี๋ยวช่วงเวลาที่ สดใสในความสัมพันธ์ก็จะกลับคืนมาหรือว่าถ้าใครรอคอยการมีบุตรมีโอกาสจะได้มีนะคะในอนาคตอันใกล้นี้แล้วก็ใครที่เคยมีปัญหากันก็จะได้เริ่มต้นกันใหม่ด้วยนะคะพลังงานของเด็กก็หมายถึงอะไรที่เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือว่าความรู้สึกดีๆเนาะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ คำแนะนำนะคะจาก Angel Answer If you believe นะคะ yes แล้วก็ improving health นี่ไง อย่าคิดมากนะคะอย่าเครียดนะพลังงานให้เราดูแลรักษาสุขภาพอย่าขึ้นมานะอันนี้ชัดเจนเนาะ ไพ่ถ้วยที่ขึ้นกับหัวนะคะอันนี้ก็บ่งบอกถึงระวังสุขภาพนะคะอย่างที่เมย์บอก แล้วก็ไพ่ if you believe ก็คือต้องมีความเชื่อมั่นเชื่อมั่นในตัวเองนะดูคุณค่าตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขประสบความสำเร็จได้ทุกอย่างแล้วก็มีไพ่ yes ด้วยอันเนี้ยถ้าคุณมีคำถามในใจนะคะว่าคุณจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จไหมคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการไหมจักรวาลตอบมาเลยว่าได้แน่นอนนะคะ ดีใจด้วยรับพลังงานบวกนะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ Love Message นะคะ Secret Admirer นะคะ Someone has deeper feelings for you than they are letting on ก็อันเนี้ยจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าบางทีอ่ะคุณอาจจะคบอยู่กับคนที่เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบอกรักไม่ค่อยแสดงออกแต่จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นคู่คุณอ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนอ่ะเขาเป็นคนที่ เปิดเผยความรู้สึกตัวเองไม่เก่งนะคะพูดไม่เก่งแสดงออกไม่เก่งแต่จริงๆเขารักคุณมากๆคุณไม่ต้องสงสัยในความรักของเขาเลยนะคะคู่ของคุณน่ะนะอันนี้ก็ อาจจะปลดล็อกความรู้สึกไม่สบายใจของคุณได้เนาะไม่รู้แฟนยังรักเราเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรนู่นนี่นั่นคิดมากไปหมดจริงๆก็คือเขาเนี่ยรักคุณมากเผลอๆอาจจะมากกว่าที่คุณรักเขาด้วยซ้ำนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณชาวกรกฎแล้วก็ชาวสองทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ถ้าเกิดอยากจะดูดวงส่วนตัวกับเมเม่นะคะแอดไลน์ได้เลยมีโปรเยอะนะคะแล้วก็ถ้าใครสนใจหินมงคลส่งเสริมความรักก็แอดไลน์เดียวกันได้เลยเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะคะวันนี้ขอตัวค่ะสวัสดีค่ะ